สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด น้องมิวสิค และน้องลีลิก ลูกชายทั้งสองคนของกรและเป้ เป็นอีกหนึ่งคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงสำหรับกรศิภูตา และนักร้องหนุ่มเป้วง mild ที่ตั้งใจที่จะโพสต์รูปน้องมิวสิค และน้องลีลิก ในทุกๆอิริยาบถของน้องแฝดเพื่อเก็บไว้เป็นโมเมนต์ในความทรงจำ และกรก็มักจะเสิร์ฟความน่ารักของหนุ่มน้อยทั้งสองคนผ่านอินสตาแกรมอยู่บ่อยๆแต่ล่าสุดก็ดูเหมือนจะทำกรศิภูตาแอบปรี๊ดขึ้นมาทันที เมื่อมีชาวเน็ตรายหนึ่งได้เข้ามาคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ไว้ว่าขี้เหร่กันจังไม่น่ารักเลย ซึ่งทางด้านของสาวกรก็ได้ตอบกลับคุณพี่โตมาแบบไหนคะ จากนั้นชาวเน็ตคนดังกล่าวก็ได้ direct message มาถึงกรศิภูตาโดยอธิบายว่าขี้เหร่คือคำชมนะว่าเด็กๆน่ารัก คนโบราณเขาให้พูดว่าขี้เหร่น่าเกลียดน่าชัง คุณไม่รู้หรือไม่เคยได้ยินมาหรือยังไง งง เป็น เอฟ ซี เพลงแท้ๆ มาพูดแบบนี้ได้ยังไง อ่านให้ดีๆ ให้เข้าใจด้วย จากนั้นกรศิภูตาก็ได้ตอบกลับไปว่า รับบทนางแถแล้วหนึ่ง ถ้าจะบอกว่าขี้เหร่ในโบราณเป็นคำชม ถ้าคุณมีเจตนาจะชมจริงๆ คงไม่คอมเมนต์ว่าขี้เหร่จัง ไม่น่ารักเลยหรอกค่ะ มันย้อนแย้ง ไปอ่านที่ตัวเองคอมเมนต์ดีๆเนอะ ขอขอบคุณข้อมูลจาก นิว ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ขอบคุณค่ะ